วันเดียวเที่ยวสองฝั่งเจ้าพระยาโดยไม่ใช้รถยนต์ หลายคนคงจะเคยสงสัยว่าจะเดินทางข้ามฝั่งจากฝั่งพระนครไปยังฝั่งธนได้ยังไงแบบไม่ต้องขับรถมา วันนี้เลยขอแนะนำการเดินทางด้วยวิธีการนั่งเรือข้ามฟากที่สะดวกและประหยัดมากเลยทีเดียว มาดูกันเลยค่ะว่ามีจุดบริการเรือข้ามฟากที่ไหนกันบ้าง จุดแรกท่าเรือท่าเตียน หากเราอยู่ฝั่งพระนครและมาเที่ยวที่พระบรมมหาราชวัง วัดพระแก้วและวัดโพ และต้องการที่จะข้ามฝั่งไปยังวัดอรุณต่อ ก็สามารถมานั่งเรือข้ามฟากที่ท่าเรือท่าเตียนได้เลยค่ะ ค่าเดินทางคนละ 5 บาทเท่านั้นเอง จุดที่ 2 ท่าเรือท่าช้าง เป็นจุดบริการเรือข้ามฟาก ท่าช้างวัดระฆัง และท่าช้างวังหลัง จากจุดบริการนี้เราเลือกนั่งเรือไปขอพรสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีที่วัดระฆังกันก่อน จากนั้นเราก็เดินจากวัดระฆังไปยังตลาดวังหลัง แต่หากใครจะเลือกนั่งเรือไปวังหลังโดยตรงเลยก็ได้ค่ะ จุดที่ 3 ท่าเรือวังหลัง ท่าเรือนี้คืออยู่ฝั่งธนนะคะ หลายคนคงคุ้นเคยกับชื่อท่าเรือพรานนก นั่นก็คือท่าเรือที่อยู่บริเวณเดียวกันค่ะ จุดบริการแห่งนี้จะมีบริการเรือข้ามฟากไปยังฝั่งพระนคร 3 แห่งด้วยกัน นั่นก็คือท่าเรือวังหลัง ท่ามหาราช ท่าเรือวังหลังท่าช้าง และท่าเรือวังหลังท่าพระจันทร์ค่ะ นอกจากวังหลังแล้วเรายังสามารถเดินทางไปยังโรงพยาบาลศิริราชได้อีกด้วยค่ะ และจุดบริการสุดท้ายแถมให้อีกจุดหนึ่งค่ะ คือท่าเรือสี่พระยาที่สามารถเดินทางไปยังคลองสานและไอคอนสยาม สามารถมาเดินช้อปปิ้งและเดินเล่นเพลินๆกันได้ที่นี่เลยค่ะ เห็นไหมคะว่าเราสามารถใช้บริการเรือข้ามฟากเชื่อมต่อการเดินทางทั้งสองฝั่งได้อย่างสะดวกรวดเร็วและประหยัดค่ะ ยังมีจุดบริการเรือข้ามฟากที่ไหนที่น่าสนใจอีกบ้างมาแนะนำกันได้นะคะทุกคน